ศูนย์หน้ายุคใหม่แห่งทัพช้างศึกชุดใหญ่ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะ หลังจากมีการประกาศรายชื่อนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ เพื่อเตรียมทีมแข่งขันฟุตบอลทีมชาติตามปฏิทินฟีฟ่าเดย์สองนัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยทีมชาติไทยมีคิวอุ่นเครื่องกับทีมชาติซีเรียและทีมชาติ ยู เอ อี โดยรายชื่อที่ประกาศออกมาในตำแหน่งกองหน้า มาโน่ โพลกิ้ง กุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่ตัดสินใจเรียกสามกองหน้าซ้ายเลือดใหม่ อย่างสุภชัยใจเด็ดจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ปรเมศอาจวิไลจากเมืองทองยูไนเต็ด และสุพนัทเหมือนตาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยรายชื่อเทพมุ้ยธีรศิลป์แดงดากองหน้าจอมเก๋าวัย สามสิบสี่ ปี รวมทั้งอดิศักดิ์ไกรสอนหัวหอกวัย สามสิบสอง ปี ที่เพิ่งย้ายไปเล่นในลีกมาเลเซีย สำหรับสามรายชื่อที่ติดเข้ามาในชุดนี้ล้วนทำผลงานได้ดีกับสโมสร และก้าวมาเป็นตัวหลักให้กับสโมสรอย่างเต็มตัว โดยในรายสุภชัยใจเด็ดดาวยิงวัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเจ้าอามจะเป็นศูนย์หน้าอันดับหนึ่งของเมืองไทยในไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เมื่อไล่ถล่มตะข่ายคู่ต่อสู้ไปแล้ว สิบสี่ ประตูนำดาวซันโวเดี่ยวอยู่ในตอนนี้ และก่อนจะพักเบรกทีมชาติเจ้าตัวซัดประตูให้บุรีรัมย์ในลีกเพื่อเรียกความมั่นใจให้กับตัวเองมาก่อนอีกด้วย ส่วนปรเมศอาจวิไลหัวหอกวัย ยี่สิบสี่ แห่งทัพกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม สามารถไล่ระดับตัวเองขึ้นมาได้ ขึ้นมาเป็นตัวหลักในแดนหน้าให้กับเมืองทอง และเพิ่งจะยิงประตูแรกในนามทีมชาติมาหมาดๆในรายการชิงแชมป์อาเซียน ยิ่งในเลกที่สองยิ่งเห็นได้ชัดว่าเจ้าฟรองมีความมั่นใจมากขึ้น โดยในฤดูกาลนี้ในลีกยิงไปแล้ว ห้า ประตูทำให้เข้าตามาโน่โพลกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเรียกมาติดธงอย่างต่อเนื่อง ขณะที่น้องเล็กสุดวัย ยี่สิบ ปีอย่างสุพนัทเหมือนตา เห็นได้ชัดว่าพัฒนาตัวเองได้อย่างก้าวกระโดด ทั้งความแข็งแกร่งของร่างกาย และทักษะการเล่นที่เหนือกว่าผู้เล่นในวัยเดียวกัน โดยไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม เจ้าแบงค์ยิงได้ แปด ประตู และทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดอยู่ที่ เก้า ครั้ง โดยค่าเฉลี่ยอายุของทั้งสามคนที่ได้กล่าวมามีค่าเฉลี่ยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น โดยในการอุ่นเครื่องครั้งนี้ทั้งสามคนจะได้พิสูจน์สัญชาตญาณกองหน้าไปในตัว ว่าจะสามารถขึ้นมาทดแทนรุ่นพี่ทีมชาติอย่างธีรศิลป์แดงดาได้หรือไม่ หากทำได้ทีมชาติไทยจะมีตัวเลือกในกองหน้าได้สักที หลังจากต้องใช้งานเจ้ามุ้ยมาอย่างยาวนาน ชื่อว่าทั้งสามหัวหอกรุ่นใหม่นี้ พร้อมที่จะตั้งใจทำผลงานในนามทีมชาติให้เต็มที่ เพื่อก้าวขึ้นมาเป็นความหวังของกองหน้าทีมชาติไทยยุคใหม่ได้อย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamsport อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆในครั้งต่อไปค่ะ